เขาวังคู่บ้าน ขนมหวานเมืองพระ
เลิศล้ำศิลปะ แดนธรรมะทะเลงาม
มาจังหวัดนี้ถ้าไม่กินขนมหม้อแกงถือว่าพลาดนะครับ เพราะนี่คือจังหวัดเพชรบุรี
ขอเชิญทุกท่านมาเที่ยวงานมหกรรม ทสพบประชาชน ณ วัดพระนอน อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี ในวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ธันวาคมนี้นะคะ
พบกับกิจกรรมต่างๆมากมายครับ ทั้งดนตรี ใคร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 อาร์มชุติมาแล้วก็ ปรางปรางทิพย์ อย่าลืมพาครอบครัวมาเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ชุมชน ผลิตภัณฑ์ที่เป็นของฝากที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แล้วก็พกถุงผ้ามาด้วยนะครับ
ยิ้มของนางช่างสวยกะไร สวยขาด
อีกทั้งยังมีหนังกลางแปลงให้ทุกคนชมด้วยนะครับ
จากกรุงเทพขับรถไม่ถึง สอง ชั่วโมงเลยใช่ไหมคะพี่ตั้ม
แป๊บเดียวถึง ถ้ารถไม่ติดนะ
ย้ำอีกครั้งนะคะ งานมหกรรม ทสพบประชาชน ในวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ธันวาคม ณ วัดพระนอน อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี
แล้วเจอกันที่วัดพระนอนนะครับ โอเครู้เรื่อง บ๊ายบาย